สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะ ที่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่อาจจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ เคยไหมครับ ที่คุณมองไปรอบตัว แล้วเห็นบางคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนจะรวยเอาเงินทองไหลมาเทมา ตัดสินใจอะไรก็ดูแม่นยำไปหมด ในขณะที่เราเองก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตยังวนลูปเดิมๆ รายรับเท่าเดิม รายจ่ายเพิ่มขึ้นทุกปี และความฝันที่จะมีอิสรภาพทางการเงินก็ยังดูห่างไกลเหลือเกิน เราเหนื่อย เราท้อ และบางครั้งก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ คำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลายคนถามหาคำตอบครับ ว่าความจริงแล้ว ความร่ำรวยเป็นเรื่องของพรสวรรค์ โชคชะตา หรือเป็นเรื่องของคนที่มีต้นทุนชีวิตดีกว่าเราเพียงอย่างเดียวจริงหรือมันมีสูตรลับบางอย่างที่คนรวยเขารู้กัน และใช้มันในการสร้างความมั่งคั่งของพวกเขา แล้วสูตรลับนั้นมันคืออะไรกันแน่ และที่สำคัญที่สุด เราที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรานี่แหละ มีเงินเดือนประจำ มีภาระหน้าที่จะสามารถปลุกสมองเงินล้านที่ซ่อนอยู่ในตัวเราให้ตื่นขึ้นมาได้จริงหรือ จะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยให้เราฉลาดเรื่องเงินมากขึ้น ตัดสินใจลงทุนแม่นยำขึ้น และเห็นเงินทองงอกเงยไม่หยุดหย่อนอย่างที่เราปรารถนา วันนี้ครับ ผมจะชวนคุณมาค้นพบความจริงที่ว่า ความร่ำรวยไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์ แต่อยู่ที่นิสัยครับ นิสัยที่คนรวยส่วนใหญ่มีเหมือนกัน เป็นนิสัยที่สามารถสร้างขึ้นได้ เลียนแบบได้ และเมื่อคุณได้ปฏิบัติแล้ว คุณจะพบว่าตัวเองฉลาดเรื่องเงินมากขึ้น ตัดสินใจลงทุนแม่นยำขึ้น และเห็นเงินทองงอกเงยไม่หยุดหย่อน อย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของความสำเร็จกันครับ ว่าทำไมนิสัยจึงเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของความร่ำรวย และงานวิจัยต่างๆ ได้ยืนยันในเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ตั้งคำถามกันไปแล้วนะครับว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะรวยเอา ในขณะที่เรายังวนลูปเดิมๆ วันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของความสำเร็จทางการเงินกันครับ นั่นคือเรื่องของนิสัย สิ่งที่เราทำซ้ำๆจนเกิดเป็นรูปแบบ และนิสัยนี่แหละครับ ที่เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของความร่ำรวยที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน หลายคนอาจคิดว่าความร่ำรวยเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือพรสวรรค์ แต่จากงานวิจัยและคำบอกเล่าของมหาเศรษฐีที่สร้างตัวเองจากศูนย์มากมาย สิ่งที่พวกเขาเน้นย้ำตรงกัน ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ต้นทุนชีวิตที่สูง แต่เป็นนิสัยที่แตกต่างออกไป นิสัยที่พวกเขาปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันครับ นิสัยคือตัวกำหนดชะตาชีวิตและชะตาการเงินครับ ทุกการกระทำในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนล้วนมาจากนิสัยที่เราทำซ้ำๆจนเกิดเป็นรูปแบบครับตั้งแต่ตื่นนอนการกินการทำงานการใช้เงินไปจนถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ความสำเร็จทางการเงินก็เช่นกันครับไม่ได้มาจากเหตุการณ์ใหญ่ๆเพียงครั้งเดียวเช่นการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือการได้มรดกก้อนโตแต่มาจากนิสัยเล็กๆน้อยๆที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันครับการประหยัดการลงทุนการเรียนรู้การดูแลสุขภาพสิ่งเหล่านี้เมื่อรวมกันก็จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวครับงานวิจัยยืนยันคนรวยมีนิสัยที่แตกต่างมีหนังสือและงานวิจัยมากมายที่ศึกษาเกี่ยวกับนิสัยของคนรวยมีโชคดีไปกว่าคนอื่นแต่พวกเขามีนิสัยบางอย่างที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนจากคนทั่วไปนิสัยเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องต้องใช้เงินมหาศาลแต่เป็นเรื่องของวินัยความสม่ำเสมอและความเชื่อมั่นในการลงมือทำครับนิสัยเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาฉลาดเรื่องเงินตัดสินใจลงทุนแม่นยำและเห็นเงินทองงอกเงยไม่หยุดหย่อนอย่างที่เราเห็นครับ คนสำเร็จเลียนแบบกันอย่างไร ท่านผู้ฟังครับหากเราอยากจะประสบความสำเร็จในด้านใดการเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆคือทางลัดที่ดีที่สุดครับ การเรียนรู้จากคนสำเร็จไม่ใช่การคัดลอกทั้งหมดครับแต่คือการศึกษาหลักคิดมุมมองและรูปแบบพฤติกรรมที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จแล้วนำมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทชีวิตของเราเองครับ หากเราอยากรวยก็ต้องทำตัวให้เหมือนคนรวยคิดแบบคนรวยและสร้างนิสัยแบบคนรวยครับลองจินตนาการดูนะครับหากคุณอยากเป็นนักกีฬาที่เก่งคุณก็ต้องฝึกซ้อมและมีวินัยแบบนักกีฬาการเงินก็เช่นกันครับหากคุณอยากมีสมองเงินล้านคุณก็ต้องมีนิสัยแบบสมองเงินล้านครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่านิสัยคือพิมพ์เขียวของความร่ำรวยก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้กันครับว่านิสัยสำคัญอะไรบ้างที่คนรวยส่วนใหญ่มีเหมือนกันแล้วเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้ทันที ในตอนหน้าครับเราจะมาเปิดเผยนิสัยแรกที่สำคัญที่สุดครับซึ่งเป็นรากฐานของความรู้และความเข้าใจทางการเงินนั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่หยุดเติมปัญญาอย่าพลาดนะครับในตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วนะครับว่านิสัยคือพิมพ์เขียวสำคัญของความร่ำรวย วันนี้ครับเราจะมาเปิดเผยนิสัยแรกที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นรากฐานของความมีสมองเงินล้านที่แข็งแกร่งนั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่หยุดเติมปัญญาครับ คุณเคยสังเกตไหมครับ ไม่ว่ามหาเศรษฐีคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ หรือประสบความสำเร็จในระดับไหนแล้วก็ตาม พวกเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ครับ โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ข้อมูลใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นตลอดเวลา คนที่ไม่เรียนรู้คือคนที่กำลังเดินถอยหลัง และคนที่เรียนรู้ก่อนคือคนที่ได้เปรียบครับ คนรวยคือนักเรียนรู้ตลอดชีวิต นี่คือนิสัยแรกที่สำคัญที่สุดที่เราจะมาพูดถึงครับ ไม่ว่าเศรษฐีคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ หรือประสบความสำเร็จแค่ไหน พวกเขาไม่เคยหยุดที่จะแสวงหาความรู้ใหม่ๆครับ พวกเขารู้ดีว่า ความรู้คือพลัง และการเรียนรู้คือการลงทุนที่ดีที่สุดในตัวเอง โลกเปลี่ยนแปลงเร็ว ในยุคปัจจุบัน ความรู้ที่เรามีวันนี้อาจจะล้าสมัยไปแล้วในวันพรุ่งนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อเราจะสามารถปรับตัว คว้าโอกาส และอยู่รอดในโลกที่มีการแข่งขันสูงได้ การลงทุนในตัวเองคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด ความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น จะนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้น การตัดสินใจที่แม่นยำขึ้น และความสามารถในการสร้างรายได้ที่มากขึ้นครับ การอ่านหนังสือแหล่งความรู้ชั้นเลิศ เมื่อพูดถึงการเรียนรู้สิ่งแรกที่คนรวยส่วนใหญ่มักจะทำคือการอ่านหนังสือครับ คนรวยส่วนใหญ่อ่านหนังสือเยอะมาก งานวิจัยหลายชิ้นระบุว่า มหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จอ่านหนังสือมากกว่าคนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด เช่น บางคนอ่านเฉลี่ย 1-2 เล่มต่อสัปดาห์ หรือปีละ 50-60 เล่ม ประเภทของหนังสือที่อ่านไม่ใช่แค่นิยายหรือเรื่องบันเทิง แต่เป็นหนังสือพัฒนาตัวเอง ธุรกิจ การลงทุน ประวัติบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ชีวประวัติ และหนังสือที่ให้ความรู้เฉพาะด้าน ทำไมการอ่านถึงสำคัญ การอ่านช่วยเพิ่มพูนความรู้ เปิดมุมมองใหม่ๆ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และที่สำคัญที่สุดคือ ช่วยพัฒนาทักษะการตัดสินใจที่แม่นยำขึ้นในเรื่องการเงินและธุรกิจครับ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะ การเรียนรู้ได้ไม่จำกัดอยู่แค่การอ่านหนังสือเท่านั้นครับ แต่ยังรวมถึงการเข้าคอร์สเรียนหรือสัมมนา ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ การฟังพอดแคสต์ ดูสารคดีหรือฟังคลิปความรู้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่นระหว่างเดินทาง ออกกำลังกาย หรือทำงานบ้าน การเรียนรู้ภาษาใหม่ หรือพัฒนาทักษะเฉพาะด้าน ทักษะใหม่ๆที่มีประโยชน์จะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเรา และเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ การสร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่เรื่องยากครับ แค่เริ่มต้นวันนี้กำหนดเป้าหมายเล็กๆ เช่น อ่านหนังสือ10หน้าต่อวัน หรือฟังพอดแคสต์ให้ความรู้1ตอนต่อวัน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เปลี่ยนช่วงเวลาที่เสียไปกับการไถฟีดโซเชียลมีเดียมาเป็นการเติมความรู้แทน สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีหนังสือดีๆ วางไว้ใกล้ตัว สมัครรับข่าวสารจากแหล่งความรู้ที่น่าเชื่อถือ การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือรากฐานสำคัญของการเป็นคนฉลาดเรื่องเงิน เพราะเมื่อคุณมีความรู้ คุณจะมองเห็นโอกาส ตัดสินใจได้ดีขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการมีสมองเงินล้านที่แท้จริงครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาเปิดเผยนิสัยที่2ที่คนรวยส่วนใหญ่มีเหมือนกัน นั่นคือการสร้างเครือข่ายและการเป็นผู้ให้ไม่ใช่แค่รับครับ อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้นิสัยแรกของคนรวยกันไปแล้วนะครับ นั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่หยุดเติมปัญญา วันนี้ครับเราจะมาเปิดเผยนิสัยที่2ที่สำคัญไม่แพ้กัน และเป็นสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นคือการสร้างเครือข่าย networking และการเป็นผู้ให้ไม่ใช่แค่รับครับ คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวไหมครับ ประโยคนี้เป็นความจริงที่มหาเศรษฐีและผู้ประสบความสำเร็จทุกคนเข้าใจดี พวกเขารู้ว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง คือกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆที่คาดไม่ถึง คนรวยคือนักสร้างเครือข่ายและผู้ให้ นี่คือนิสัยที่สองที่เราจะมาพูดถึงครับ ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว มหาเศรษฐีที่สร้างตัวเองจากศูนย์ไม่ได้ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวครับ พวกเขาออกไปพบปะผู้คน แลกเปลี่ยนความคิด และสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีวิสัยทัศน์คล้ายกัน ให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การมีเครือข่ายที่ดีไม่ได้หมายถึงแค่การรู้จักคนเยอะๆครับ แต่หมายถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ เป็นทั้งที่ปรึกษา หุ้นส่วน หรือแม้แต่เพื่อนที่ให้กำลังใจกัน พลังของการสร้างเครือข่าย การสร้างเครือข่ายที่ดีจะนำมาซึ่งประโยชน์มากมายครับ โอกาสที่คาดไม่ถึง เครือข่ายที่ดีนำมาซึ่งข้อมูลเชิงลึก โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ การลงทุนที่น่าสนใจ และการสนับสนุนที่ประเมินค่าไม่ได้ บางครั้งโอกาสที่ดีที่สุดก็มาจากการแนะนำของคนในเครือข่ายนี่แหละครับ เรียนรู้จากผู้อื่น การได้พูดคุยกับคนหลายๆอาชีพ หลายๆประสบการณ์ทำให้เราได้เรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาดของผู้อื่น ซึ่งเป็นบทเรียนที่มีค่าที่ไม่ต้องเสียเงินเรียนเอง
การให้คือจุดเริ่มต้นของการรับ คนรวยส่วนใหญ่มักมีนิสัยของการเป็นผู้ให้ครับ การให้เวลา ให้ความรู้ ให้โอกาส ไม่ใช่แค่การให้เงิน พวกเขาไม่ได้คิดแค่ว่ารับอะไรจากคนอื่น แต่พวกเขาคิดก่อนว่า พวกเขาสามารถให้อะไรกับคนอื่นได้บ้าง เช่น การให้คำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจ หรือแม้แต่การแนะนำให้รู้จักกับคนอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดประโยชน์ต่อกัน เมื่อเราให้ เราจะสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น และคุณค่านั้นจะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่แตกต่างกันไป บางทีอาจเป็นโอกาสที่ดี เป็นความช่วยเหลือในยามที่เราต้องการ หรือเป็นความไว้วางใจที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ ทำงานหนักอย่างชาญฉลาด Smart Work ไม่ใช่แค่หนักอย่างเดียว Hard Work การสร้างเครือข่ายและการให้คือการทำงานหนักอย่างชาญฉลาดครับ เพราะเป็นการใช้พลังของผู้อื่น สร้างความร่วมมือและสร้างแห่งความสำเร็จที่ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน การสร้างเครือข่ายและการเป็นผู้ให้สามารถเริ่มต้นได้ง่าย ๆ ครับ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ลองเข้าร่วมงานสัมมนา คอร์สเรียน หรือกลุ่มที่มีความสนใจคล้ายกัน เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบปะผู้คนใหม่ ๆ เริ่มต้นจากการให้ก่อนเสมอ เมื่อพบเจอใคร ลองคิดดูว่าคุณสามารถช่วยเหลือหรือสร้างคุณค่าอะไรให้เขาได้บ้าง ไม่ต้องหวังผลตอบแทน พัฒนาทักษะการสื่อสาร ความสัมพันธ์ เป็นผู้ฟังที่ดี มีมารยาท และแสดงความจริงใจในการสร้างความสัมพันธ์ การสร้างเครือข่ายและจิตวิญญาณของผู้ให้ คือแรงผลักดันที่ทนพลังครับ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเราเข้ากับโอกาสและความสำเร็จมากมาย ในตอนหน้าครับ เราจะมาสรุปแก่นสารทั้งหมด และมอบบทตื่นรู้ที่จะทำให้คุณเห็นว่า เงินทองงอกเงยไม่หยุด ด้วยนิสัยที่ยั่งยืนนี้ได้อย่างไรครับ อย่าพลาดนะครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการฮีลใจธรรมะ ในชุดพิเศษ ปลุกสมองเงินล้านในตัวคุณ สร้างนิสัยคนรวยที่ทำได้จริงแล้วนะครับ ตลอด 4 ตอนที่ผ่านมา เราได้เริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่าทำไมบางคนถึงรวยในขณะที่เรายังวนลูปเดิมๆ ได้ทำความเข้าใจถึงแก่นสำคัญที่ว่า นิสัยคือพิมพ์เขียวของความร่ำรวย และเราได้เจาะลึกถึง2นิสัยสำคัญที่คนรวยส่วนใหญ่มีเหมือนกัน นั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการสร้างเครือข่ายและการเป็นผู้ให้ วันนี้ครับ ผมจะขอสรุปแก่นสารทั้งหมด และมอบบทตื่นรู้ที่สำคัญที่สุด เพื่อให้คุณได้ค้นพบว่าเงินทองงอกเงยไม่หยุด ด้วยการสร้างนิสัยที่ยั่งยืนเหล่านี้ได้อย่างไรครับ
1. สรุปแก่นของนิสัยคนรวย ท่านผู้ฟังครับ นิสัยเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องอาศัยวินัยและความสม่ำเสมอ 1. นิสัยที่ 1 การเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่หยุดเติมปัญญา คนรวยคือนักอ่านและนักเรียนรู้ตัวยง พวกเขาเชื่อว่าความรู้คือการลงทุนที่ดีที่สุดในตัวเอง การอ่านหนังสือ การเข้าคอร์สเรียน การฟังความรู้ใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณฉลาดเรื่องเงิน มองเห็นโอกาสและตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ 2. นิสัยที่ 2 การสร้างเครือข่ายและการเป็นผู้ให้ ไม่คิดแต่จะรับ คนรวยรู้ว่าความสำเร็จมาจากการช่วยเหลือกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนำมาซึ่งโอกาสและข้อมูลอันล้ำค่า เริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ ให้ความรู้ ให้โอกาส ให้ความช่วยเหลือ แล้วคุณค่าที่คุณสร้างจะย้อนกลับมาหาคุณเอง 2. นิสัยอื่นๆที่สำคัญ สรุปสั้นๆ นอกจาก2นิสัยหลักนี้แล้ว ยังมีนิสัยอื่นๆที่คนรวยมีร่วมกัน เช่น การประหยัดอดออมอย่างมีวินัย การวางแผนการเงิน การลงทุนอย่างชาญฉลาด การดูแลสุขภาพกายและใจ และการมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ท่านผู้ฟังครับ นี่คือแก่นสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ครับ ความร่ำรวยไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นผลลัพธ์ของนิสัย เมื่อคุณสามารถสร้างนิสัยเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง ความร่ำรวยจะตามมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นความร่ำรวยที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ชั่วคราว ปลุกสมองเงินล้านในตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงนิสัยเหล่านี้ คือการปรับจูนสมองและความคิดของเราให้เป็นแบบคนรวย เป็นการฝึกฝนให้เรามองเห็นโอกาส คิดวิเคราะห์ และตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมในเรื่องการเงิน เลียนแบบคนสำเร็จแล้วคุณจะสำเร็จ ไม่ใช่การคัดลอกทั้งหมด แต่คือการนำหลักคิด รูปแบบพฤติกรรม และวินัยของเขามาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเรา เพราะเส้นทางสู่ความสำเร็จมีอยู่จริง เพียงแค่เราต้องเดินตามรอยที่คนไปถึงแล้ว เงินทองงอกเงยไม่หยุด เมื่อคุณมีนิสัยเหล่านี้ คุณจะพบว่าตัวเองฉลาดเรื่องเงินมากขึ้น ตัดสินใจลงทุนแม่นยำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจส่วนตัว และคุณจะเห็นเงินทองงอกเงยไม่หยุดหย่อน อย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับ
ท่านผู้ฟังครับ จงเริ่มต้นวันนี้ครับ ไม่ต้องรอให้พร้อมที่สุด ไม่ต้องรอให้มีเงินก้อนใหญ่ก่อน แค่ลงมือสร้างนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน เช่น การอ่านหนังสือวันละ10หน้า การทักทายคนใหม่ๆ หรือการประหยัดเงินเล็กๆ ในแต่ละวัน เพราะทุกย่างก้าวเล็กๆ ของการเปลี่ยนแปลง ทุกนิสัยที่ดีที่คุณสร้างขึ้น จะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคง และจะนำไปสู่ความร่ำรวยที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนในชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนครับ ผมขอให้คุณมีความสุขกับการสร้างนิสัยแห่งความร่ำรวย และขอให้คุณได้ปลุกสมองเงินล้านในตัวคุณ ให้ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มศักยภาพครับ แล้วพบกันใหม่ใน